ต้นที่สี่นะคะ ก็เป็นหมากอยู่จ้ะนี่อันนี้พันธุ์เดียวกันคือจะมีต้นน่ะนะหน่วยใหญ่น่ะ เฮ้ยเอาออกค่ะ ขยันจริงๆเลย อันนี้ยังหมากหน่อยอยู่จ้ะ หลายอยู่จ้ะนี่กำลังเป็น นี่ต้นนกดกจ้ะนี่ต้นที่สอง ต้นแรกนะหมากดกต้นยังได้พี่น้อง ต้นนี้กำลังเป็นดอก เป็นหมากอยู่แต่ว่าหมากบ่ทันใหญ่นะเห็นบ่ นี่หมากให้หน่อยเมื่อนี่ หลายอยู่จ้ะนี่กำลังเป็น นี่ต้นนกดกจ้ะนี่ต้นที่สอง ต้นแรกนะหมากดกพี่น้องเห็นบ่ดกคักเด้อ อันนี้ลูกน้อยๆนี่ รุ่นมูดอกอันนี้ ต้นนั้นลูกใหญ่นี่ดอกเนี่ย ตาลายบ่พี่น้องเอ้ย ตาลายลายใจเย็นๆนะนะเห็นบ่ เนี่ยใหญ่สุดพี่น้องซ้ำนี่ล่ะนี่ ใหญ่สุด หลายอยู่จ้ะนี่กำลังเป็น นี่ต้นนกดกจ้ะนี่ต้นที่สอง ต้นแรกนะหมากดก บางเหงาติบ่มีหยาเลยค่ะ สะอาดมาก บ่ ขยันคัก น้องบ่แม่คุณ หลายอยู่จ้ะนี่กำลังเป็น นี่ต้นนกดกจ้ะนี่ต้นที่สอง ต้นแรกนะหมากดก บ่ ขยันคัก บ่เหงาติบ่มีหยาเลยค่ะ สะอาดมาก ค่ะพี่น้องเห็นบ่ดกคักเด้อ อันนี้ลูกน้อยๆนี่ รุ่นมูดอกอันนี้ ต้นนั้นลูกใหญ่ ต้นยังได้พี่น้อง ต้นนี้กำลังเป็นดอก เป็นหมากอยู่แต่ว่าหมากบ่ทันใหญ่นะเห็นบ่ นี่หมากให้หน่อยเมื่อนี่ หลายอยู่จ้ะนี่กำลังเป็น นี่ต้นนกดกจ้ะนี่ต้นที่สอง ต้นแรกนะหมากดก เป็นสุต้นเลยพี่น้อง มีสี่ต้น สี่ต้นแมน เป็นสุต้นเลยคนน่ะขยันจริงๆเลย อันนี้ยังหมากหน่อยๆอยู่จ้ะ เป็นสุต้นเลยพี่น้อง มีสี่ต้น สี่ต้นแมน เป็นสุต้นเลยคนน่ะ เนี่ยใหญ่สุดพี่น้องซ้ำนี่ล่ะนี่ ใหญ่สุด เป็นสุต้นเลยพี่น้อง มีสี่ต้น สี่ต้นแมน เป็นสุต้นเลยคนน่ะ หลายอยู่จ้ะนี่กำลังเป็น นี่ต้นนกดกจ้ะนี่ต้นที่สอง ต้นแรกนะหมากดกคักต้นนี้ก็บ่ปานใด น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะบ่มีดินบ่มีขี้หินจักต้นเนี่ยบ่มันงามอยู่ได้บ่เนาะ หญ้าบ่มีเลยเบิ่งแน่ ตาลายบ่พี่น้องเอ้ย ตาลายลายใจเย็นๆนะนะเห็นบ่ ต้นที่สี่นะคะ ก็เป็นหมากอยู่จ้ะนี่อันนี้พันธุ์เดียวกันคือ จะมีต้นน่ะนะหน่วยใหญ่น่ะ เฮ้ยเอาออกคัก ต้นยังได้พี่น้อง ต้นนี้กำลังเป็นดอก เป็นหมากแต่ว่าหมากบ่ท่านใหญ่นะเห็นบ่ นี่หมากให้หน่อยเมื่อนี่ ขยันจริงๆเลย อันนี้ยังหมากให้หน่อยอยู่จ้ะ ใหญ่สุดเพิ่นเพิ่น เพิ่นมาให้ใหญ่ เฮ้ยเอาออกคัก นี่เนาะเพิ่นเนี่ย ตาลายบ่พี่น้องเอ้ย ตาลายลายใจเย็นๆนะนะเห็นบ่ บ่ ขยันคัก มักท่านไงเพื่อนมักท่านยังก่อ น้ำนมข้าวเหรอใช่เนาะ ต้นหน่วยใหญ่ๆนะอันนี้มันสีแมงเนาะเพิ่นเนี่ย ตาลายบ่พี่น้องเอ้ย ตาลายลายใจเย็นๆนะนะเห็นบ่ ลายอยู่จ้ะนี่กำลังเป็น นี่ต้นนกดกจ้ะนี่ต้นที่สอง ต้นแรกนะหมากดกคนละพัน อันนี้พันอย่างน้อนี่เนาะ พี่น้องเห็นบ่ดกคักเด้อ อันนี้ลูกน้อยๆนี่ รุ่นมูดอกอันนี้ ต้นนั้นลูกใหญ่ น้องมึงเนี่ยคุณ ใหญ่สุดเพิ่นเพิ่น เพิ่นมาให้ใหญ่ ต้นยังได้พี่น้อง ต้นนี้กำลังเป็นดอก เป็นหมากแต่ว่าหมากบ่ท่านใหญ่นะเห็นบ่ นี่หมากให้หน่อยเมื่อนี่ ใหญ่สุดเพิ่นเพิ่น เพิ่นมาให้ใหญ่ ต้นที่สี่นะคะ ก็เป็นหมากอยู่จ้ะนี่อันนี้พันธุ์เดียวกันคือ จะมีต้นน่ะนะหน่วยใหญ่นะ อ๋อมาชมความงานหมากท่านได้พี่น้องเลย หมากท่าน อันนี้ต้น ต้นที่ต้นที่สามจ้ะนี่ พี่น้องเห็นบ่ดกคักเด้อ อันนี้ลูกน้อยๆนี่ รุ่นมูดอกอันนี้ ต้นนั้นลูกใหญ่สามรสคือต้นนี้ ต้นที่สี่นะคะ ก็เป็นหมากอยู่จ้ะนี่อันนี้พันธุ์เดียวกันคือ จะมีต้นน่ะนะหน่วยใหญ่นะ พี่น้องเห็นบ่ดกคักเด้อ อันนี้ลูกน้อยๆนี่ รุ่นมูดอกอันนี้ ต้นนั้นลูกใหญ่ เนี่ยใหญ่สุดพี่น้องซ้ำนี่ล่ะนี่ ใหญ่สุด โอ้มาชมความงานหมากท่านได้พี่น้องเลย หมากท่าน อันนี้ต้น ต้นที่ต้นที่สามจ้ะนี่ บ่เหงาติบ่มีหยาเลยค่ะ สะอาดมาก ลายอยู่จ้ะนี่กำลังเป็น นี่ต้นนกดกจ้ะนี่ต้นที่สอง ต้นแรกนะหมากดกคักต้นนี้ก็บ่ปานใด น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะบ่มีดินบ่มีขี้หินจักต้นเนี่ยว่ามันงามอยู่ได้บ่เนาะ หญ้าบ่มีเลยเอาออกคัก สามรสคือตัวนี้ อ๋อ บ่เหงาติบ่มีหญ้าเลยค่ะ สะอาดมาก สามรสคือตัวนี้ คักต้นนี้ก็บ่ปานใด น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะบ่มีดินบ่มีขี้หินจักต้นเนี่ยว่ามันงามอยู่ได้บ่เนาะ หญ้าบ่มีเลยต้นที่สี่นะคะ ก็เป็นหมากอยู่จ้ะนี่อันนี้พันธุ์เดียวกันคือ จะมีต้นน่ะนะหน่วยใหญ่น่ะ เฮ้ยเอาออกคัก ลายอยู่จ้ะนี่กำลังเป็น นี่ต้นนกดกจ้ะนี่ต้นที่สอง ต้นแรกน่ะหมากดก ใหญ่สุดเพิ่นเพิ่น เพิ่นมาให้ใหญ่ คนละพันธุ์อันนี้พันธุ์อย่างน้อนี่เนาะ สามรสคือตัวนี้ คักตัวนี้ก็บ่ปานใด น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะบ่มีดินบ่มีขี้หินจักต้นเนี่ยว่ามันงามอยู่ได้บ่เนาะ หญ้าบ่มีเลยเบิ่งแน่ ตาลายบ่พี่น้องเอ้ย ตาลายลายใจเย็นๆนะนะเห็นบ่ เป็นสุต้นเด้อพี่น้อง มีสี่ต้น สี่ต้นแม่น